Fish.
Who's that? Ela lá tá esperando você lá. Nossa. Yes, yes, vamos! Bueno, bueno, bueno.
Yeah. Good job. Twenty round.
Twenty. Twenty.
Yes. Got this?
Uh, four.
Twenty round.
Ten one way, ten other way. Ten one way, ten other way.
Good luck. Oh, caralho! Hey, hey. No, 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 no. Yeah. From zero. Yeah. One. Twenty round.
Ten.
Round.
Ten.
Okay, come.
ตำนานเขาทรายนี่คือปราสาทสาย
ดินแดนประวัติศาสตร์เสมือนจริงนะครับผมเรียกว่าเป็นการเดี๋ยวเราจะมีการ ขอเสียงปรบมือดังๆให้อยุธยายูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แข่งกับตัวเอง พิสูจน์ตัวเอง ว่าเข้าใจเทคนิคไหม ว่าความฟิตพอไหม เล่นให้เต็มที่ เล่นเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เล่นแบบแชมป์ตั้งสมาธิด้วยกันหนึ่งสองสาม
แล้วก็ตอนนี้ครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับร่วมกับสโมสรอยุธยายูไนเต็ดนะครับ มีการปะทะกันนะครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาครับ
นี่ครับจะมีการยืนไว้อาลัยนะครับให้กับผู้เสียชีวิตนะครับเหตุการณ์ปะทะกันนะครับชายแดนไทยกับกัมพูชานะครับ
ส่งผลให้ เกิดความสูญเสียนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับ ผู้สูญเสีย จากเหตุการณ์นี้ครับช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัยครับ
บุรีรัมย์ครับวันนี้ชุดสีขาวนะครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมครับบุกจากซ้ายไปขวา อุ่นเครื่อง pre-season นะครับฤดูกาลนี้จะเปิดช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะครับอู้แล้วเปิดมานี่ได้รู้ก่อนเลยครับธนกฤษปาดเข้ามา หนึ่งศูนย์ ไหมเรียบร้อยครับโอ้โหกี่วินาทีครับสิบสอง สิบสามวินาทีแต่ว่ามีธงล้ำหน้าก่อนหรือเปล่าไม่ล้ำด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ ไปเรียบร้อยครับสำหรับบุรีรัมย์ครับ
แต่อย่างที่บอกว่าเนี่ยครับมีธงครับอ่าแล้ว
โอ้ โห แต่จริงถ้าดูตามสายตาครับโอ้โหตรงนี้นี่ ช็อตเนี้ยก้ำกึ่งครับตรงเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรครับต้องดูช็อตที่ธนกฤตหลุดไปครับว่าล้ำหรือไม่ล้ำนะครับต้องย้อนไปเช็คช็อตของธนกฤตโชติเมืองปักนะครับ คู่แข่งเขี่ยบอลปุ๊บเสียประตูปั๊บ โอ้และยืนยันได้ประตูครับ หนึ่งศูนย์ ครับ กัปตันทีมครับสุภชัยใจเด็ดครับโอ้โหสิบกว่าวินาทีครับยิงเร็วจริงๆ
เอาละครับออกนำหนึ่งศูนย์แล้วนะครับประมาณสิบสามวินาทีเท่านั้นนะครับ
ดูตรงนี้ครับ
ถัดมาเหลี่ยมนี้ครับดูไม่ชัดอยู่ดีนะครับ
เหลี่ยม <laughs> คือดูคือดูมุมที่มันดูยากนะครับ
ครับ
แต่ว่าทาง วี เอ อาร์ ครับก็เช็คมาเรียบร้อยนะครับยืนยันเป็นประตูให้กับทางฝั่งบุรีรัมย์โอ้วรุษนี่ไม่ต้องเซฟเลยครับ ยังไม่น่าจะตั้งตัวครับเพราะคือ จังหวะหลุดไปของสุภชัยนี่มุมมันเปิดมากนะครับ ซานโตสไคเก้เลเมสแล้วก็จักริดลาบตะกรูนะครับอ้าวเปิดยาวมาธงไม่ขึ้นหลุดเดียวสุภชัยลุ้นลูกสองไหลมา สองศูนย์ ครับเฟซามูลิสครับไปเช็ค วี อาร์ อีกทีหนึ่งก่อน
แต่ว่าสุดท้ายมีธงไปแล้วครับจังหวะนี้ของทางสุภชัยใจเด็ด
แต่ดูตรงนี้
ลายนี้ก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดี
คือลายมันมองยากครับ แต่ว่าเนี่ยตรงนี้ไม่ล้ำครับถ้าจะล้ำก็จังหวะของสุภชัยนี่แหละครับแต่ดูเจ้าตัวก็ก็ก็เหมือนจะรู้ว่าตัวเองล้ำอยู่นะครับ
เพียงแต่ว่ามุมกล้องที่สวิชมาให้เราเห็นเนี่ยมันอาจจะยังเห็นไม่ได้ชัดสักเท่าไหร่นะครับ
นี่ครับยืนยันว่าเป็นจังหวะการล้ำหน้านะครับ โอ้โหแต่สีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยนะคุณจุนนะ
มัน
มันก็นิดเดียวจริงนะ
นิดเดียวจริงๆนะครับโอ้
โอ้นิดเดียวจริงนะครับ
แต่วันนี้กล้องจับไปเมื่อสักครู่นี้นี่สวัสดิ์เดชมิตรวันนี้บทบาทยังไม่เยอะนะครับช่วงยี่สิบนาทีแรกยังมีเวลากับบอลน้อยมากครับ
โอ้แล้วแทงหลุดอีกแล้วครับคราวนี้ปีเตอร์ซูครับ ทะลุมาทางซ้าย เปิดเข้ามาจังหวะนี้มูลิได้โขกโอ้โห แกลอยมาคนเดียวแล้วตัวประกบไม่มีขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าหม่งลูกนี้ไปตรงตัววรุษครับ
โอ้โหคือรู้เลยเลยครับทางด้านของปีเตอร์ซูครับ มองมาเห็นทางมูลิชนี่ก็เลือกที่จะเปิดลูกโด่งให้เลยครับตักมาแล้วเทคคนเดียวเลยครับ โอ้โหแต่ว่าจังหวะมงไปตรงตัวทางบอลลุตนะครับโอ้แล้วจ่ายห่างตัวไปเยอะเลยครับมูลิชนี่ท้อเลยครับจังหวะให้เมื่อสักครู่นี้
โอ้ตะกริดผมไปเล่นยากครับเดือดร้อนเลยครับจังหวะนี้เอาละครับหลุดมาสายมีตัวเลือกเพียบเลยครับยังไงครับปีเตอร์ซูยกมาแล้วหลุดจังหวะนี้ได้ซัดตูติดเซฟครับกฤษพรหมนะครับไปพลาดครับบุรีรัมย์ได้จบโดยธนกฤษแต่ว่าติดเซฟวรุษครับ
ก็มีทางพัสกรเลยครับไปตามช่วยเบียดนิดนึงด้วยนะครับทำให้จังหวะยิงก็อาจจะไม่ถนัดครับแล้วก็ลูกตวัดก็ไปติดแถวๆหัวไหล่ของทางวรุษนะครับ ลูกยิงของทางด้านธนกฤษ
ได้ลุ้น อ้าวจังหวะนี้อ้าวยังถึงครับบอลยังถึง แพตตินาม่าครับ ดึงจังหวะแล้วไหลมาให้มูลิส มูลิสเบิ้ลมาตรงนี้ซ้ายยิงโอ้โหบอลชนคานครับ ซ้ายของปีเตอร์ซูครับ
ครั้งหนึ่งครับจังหวะได้ลุ้นประตูออกนำ สองศูนย์ ของบุรีรัมย์ครับชัยประเทนว่าล็อกมาสวยมากนะครับไหลมามูลิช หักมาตรงนี้แล้วกด ไม่ติดเซฟนะครับตะบันด้วยซ้ายแต่เต็มคานเลยครับ
สตอโควิช ชินภัทร ให้กับสุภชัยครับดูเงียบๆไปเหมือนกันนะครับเกมลุกกับสุภชัยอ่าครับจังหวะนี้ตัดเข้ามา ให้ปีเตอร์ซูครับ ปีเตอร์ซูให้มูลิสแล้วได้หลุดซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่ล้ำหรือเปล่าต้องลุ้นครับล้ำไม่ล้ำดีใจไปก่อนแล้วครับสองต่อศูนย์แต่ว่าเกมรับอยุธยานี่โดนแทงแล้วหายทั้งเกมเลยครับ
โอ้โหแต่ว่าก็ต้องชมจังหวะแรกในการจับบอลของทางเฟซามูลิชด้วยนะครับ
เนี่ยมุมนี้น่าจะเห็นชัดครับเดี๋ยวดูล้ำไม่ล้ำโอ้โหตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเหลือๆเลยโอ้โหเหลือเยอะเลยครับ
โอ้โห สองเก้าได้ครับโอ้แต่ดูการจับบอลแรกของทางมูลิชครับยอดเยี่ยมเลยครับ แตะด้วยซ้ายมาแล้วเนี่ยนะครับหวดด้วยขวาเข้าไปครับ
ดูหน่วยก้านเนี่ยนึกถึงอดีตกองหน้าเช็คอยู่คนหนึ่งแยนโคเลอร์เหมือนกันนะคุณจุนนะ
<laughs> ใช่ครับ
ได้เหมือนกันนะดูหน่วยก้านนี่
ก็ระดับสองร้อยเซนติเมตรเหมือนกันใกล้ๆกัน
เออ โอ้ส่วนที่พี่แฟนๆถามมาว่าทำไมมีตัว
เหล่าตัวสำรองของบุรีรัมย์นี่ก็ไปวอร์มแล้วนะครับ
ต้องพยายามช่วยทีมมากกว่านี้ครับแม่โยกหลบสวยมากอ่าแล้วครับตัดเข้าในแล้วไถ่มาตรงนี้สารวัตรสรวัตรสารวัตรแทงออกซ้ายมาครับไคเก้ไคเก้เปิดไปเสาไกลลูกนี้โอ้โห สองคนชาร์จไม่โดนกันเลยครับทั้งปินโต้แล้วก็เดียโก้ซานโตสครับ
ออกมารับบอลทางด้านซ้ายแล้วเปิดเข้าไปนะครับไคเก้ตัดมาตรงนี้เป็นโอกาสบุรีรัมย์ครับ
อ้าวครับสุภชัยด้านในมีเฟซามูลิตปาดมาไปถึงเอ้าธีรทรขวาก็ขวาครับ ขวาไม่ถนัดแต่มันบังคับต้องยิงครับไปตรงตัววรุษครับ
จากจังหวะลุ้นประตูของทางอยุธยามาเป็นของบุรีรัมย์บ้างครับสกัดมาเข้าขวานะครับโอ้โหแต่ว่ายิงไปตรงตัวลุดครับ
อ่าครับเอาโหแต่ดูจับจังหวะนี้มาเอายังแก้ตัวได้แล้วกลายเป็นดีเลยครับเดียโก้ซานโตส เดียโก้ซานโตสครับมองด้านในแล้วครับเลี้ยงตัดเข้ามาเดียโก้ซานโตสได้ซัดด้วยซ้ายบอลโอ้โห บอลอยู่ที่ยาเซียปินโตเปิดข้ามมาสวยมาก เดียโก้ซานโตสไหลคืนกลับมาสรวัตรได้ซัดลูกนี้ บอลข้ามคานนะจังหวะยืนด้วยซ้ายของสรวัตรเดชมิตรครับ เปิดจาวมาตรงนี้อ่ะเปิดเลยแต่ว่าติดทางเวลิงตัน แล้วผู้ตัดสิน เป่าจบการแข่งขันเกม สี่สิบห้านาทีแรกครับฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับอยุธยายูไนเต็ดครับตามหลัง
เกมระหว่างอยุธยายูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมเยือนครับที่บุกมานำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับตบมือครับ
ก็
คุณภาพเองก็ไม่ได้แตกต่างกับชุดในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับ
ครับ
ไคเก้เก็บบอลไม่ได้บอลที่คาซิสครับ ให้มา เลเบอร์ซู แล้วป่าตรงนี้หลุดเลยครับจับแล้วก็โอ้โห คือเจตนาจะไปจ่ายเพื่อนนะครับไม่ยอมที่จะยิงเองครับ ดูเก้าครับให้เคอร์ติสกู๊ด ต่อมาที่สัสลัก สัสลักแทงลูกนี้อ่าครับบอลที่โรเบอร์ซู บิโซลี่เบิร์นคืนเอาละครับใช้ตัวบังแล้วจิ้มตรงนี้ สามศูนย์ เรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะของ โรเบอร์ซูนะครับคนจ่ายเนี่ยเป็น นิเนมันยานิโคลิสครับ แล้วเจ้าตัวเจ็บด้วยครับนิโคลิสครับเพราะว่าโดนบวกครับ
โอ้โห นี่ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ใจกว้างนะครับ แต่ว่าคราวนี้ไหลไปแล้วก็เป็นทางโรเบิร์ตซูที่ซัดเข้าไปนะครับ จังหวะให้ของเนมันยานิโคลิช โอ้ดูการเขาทำบิโซลี่ยกมาให้นะครับ แล้วก็ทางนิโคลิชครับ ฝากต่อไปให้กับทางฝั่งของโรเบิร์ตซูครับ เอาไม่อยู่ครับ แล้วจังหวะที่เจ็บเนี่ยโดนทางกฤษพรมเข้ามาปะทะนะครับ ทางเนมันยานิโคลิช
คือดูตำแหน่งของนิโคลิสเนี่ยเขาน่าจะโดนจับไปยืนเป็นแนวรุกนะครับส่วนวิ่งขวาเนี่ยเป็นอาทิตย์เบิร์กนะครับ ที่เล่นนะครับเท่ากับว่าตอนนี้สามประสานแนวรุกเนี่ยเป็นบิโซลี่เป็นโรเบิร์ตซูนะครับแล้วก็เนมันยานิโคลิสนะครับ
แต่ว่าต้องมีเช็คก่อนนะครับ จังหวะนี้อย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เป็นเกมอุ่นเครื่องแต่ว่าก็เป็นการ test ในส่วนของระบบ วี อาร์ ด้วยนะครับ รวมไปถึงกราฟิกต่างๆนะครับ ก็เป็นทีมไทยลีกนะครับ แล้วก็เป็นประตูครับ สามศูนย์ ของทางฝั่งบุรีรัมย์ครับ ที่ออกนำอยุธยา บ้านของ บี แอล
สรวัตรอาแล้วครับได้วางซ้ายสวยๆเลยครับจากกฤษทันด้วยเจอกับทางอาทิตย์นะครับ จักริดจึกจักเอาไปได้ครับจักริดเข้ากรอบเขตโทษแล้วจักริดจะไปต่อสุดเส้นหลังแล้วโอ้โหแต่ว่าเปิดซ้ายลูกนี้เหมือน เหมือนตัดสินใจไม่ดีเท่าไหร่นะครับโกลันคาวซิสครับ คาวซิสเลือกทางขวา สู้ครับเปิดมาตรงนี้จับแล้วโอ้ยจังหวะสุดท้ายมียังยังครับแม่
โอ้ลายตรงนี้ไม่ออฟไซด์ด้วยนะครับทางบิโซลี่แต่ว่าจังหวะจับบอลแล้วครับมันห่างตัวไปนิดนึงครับ
อ่ะเกมไปต่อครับบุรีรัมย์ครับเคอร์ติสกู๊ดเติมขึ้นมา บิโซลี่ปล่อยหลอกวิธิวัฒน์แปะสวยเลยครับไม่ล้ำ สัสลักหักมาโดนสกิดนิดได้มงบอลข้ามคานไปครับโอ้โห
ศศลักษณ์ครับได้บอลมามองด้านในครับเปิดหักมาบอลมีฉลับนะครับแหมกลายเป็นโด่งเข้าศีรษะของโกลันคาซิช
คืนกลับมาครับโคมายองซอก ให้พิธิวัฒน์ทางขวามีขยับแล้วโอ้โหเปิดดีด้วยครับเปิดมาลูกนี้หลุดเลยครับหลุดมาทางขวาแล้วถึงก่อนปาดเข้ากลางเอ้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเรียบร้อยครับโอ้โหกลับตัวยิงเข้าไปครับเกียร์ไม่บิโซลี่
ทำกันสวยครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับแล้วก็จบเป็นสกอร์ สี่ศูนย์ ได้ครับโดยตัวสำรองอย่างบิโซลี่นะครับดูครับพิธิวัฒน์ให้มาตรงนี้แต่อาจจะต้องมาเช็คลายหรือเปล่าครับจังหวะเติมขึ้นมาทางขวาตรงนี้ครับของอาทิตย์เบิร์กเนี่ยครับจิ้มได้ก่อนนะครับแล้วบอลมันจังหวะแรกอาจจะย้อนหลังนิดนึงนะครับแต่สุดท้ายก็กลับตัวมาซัดได้ครับทางบิโซลี่
เดี๋ยวต้องดูว่า วี อาร์ จะมาช่วยอยุธยาได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าลูกนี้นี่ไม่โดนแทงหลุดแต่ว่าโดนยกข้ามเลยครับ ก็ไม่แตกต่างกับประตูที่เสียไปในช่วงครึ่งแรกครับวันนี้แนวรับนี่มีปัญหากับการเช็คล้ำหน้านะครับ แบบนี้น่าจะล้ำครับ
ดู
เนี่ยครับแดงมันแดงแดงมันนำน้ำเงินครับไม่ได้ครับยัง สามศูนย์ ครับจังหวะล้ำหน้านะครับล้ำอาทิตย์เบิร์กครับ เอาครับจะสวนทิ้งโอ้โห โอ้ครึ่งหลังนี่ทิ้งหลุดตลอดครับมาแล้วครับ โรเบิร์ตซูครับ โรเบิร์ตซูเปิดลูกนี้แล้ววิ่งมาชาร์จโอ้โหจังหวะโดนตันไปนิดเดียว สัสลักสัสลักยกมาสวยมากครับเอาครับทางซ้ายเคอร์ติสกูดเปิดเข้ากลางอย่างสกัดไว้ได้ครับแล้วตีลังกายิงโอ้โหลูกนี้แม่ นึกว่าเซปักตะกร้อจังหวะฟาดของบิโซลี่ครับ เวลิงตันอีกทีนึงครับยกมา ปินโต ปินโตโอ้ได้ฟาวครับ <laughs> โดนอัดโดยโกลันคาวซิสครับ เปิดไปเสาไกลอ้าวบอลทะลักมาลูกนี้เปิดหยอดมาโอ้โหโหโหม่งครับ
นะครับ
อ้าวแล้วตัดกลับมาโอ้โหลุ้นลูกสี่ครับยิงติดเซฟ ยังได้อยู่ครับแต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วครับจังหวะของโรเบิร์ตซู
เราไม่ได้เห็นในท้ายก็มีธงไปแล้วนะครับ
เวลิงตันบอมมาตรงนี้อ้าวยุ่งแล้วครับบุรีรัมย์หลุดมาสามตัวแล้วให้ตรงนี้ได้จริงโอ้โหเบาเกินไปครับบิโซลี่แม่พยายามจะปั่นให้มันหนีมือครับแต่ว่ามันไม่หนีทั้งนั้นวรุษนะครับ ลุ้นประตูที่สี่ครับนาทีสุดท้ายของการทดเวลาแล้วครับบิโซลี่ทางซ้าย บิโซลี่ข้ามโอ้เกือบโดนศีรษะกรรมการ อ่าครับยกมาตรงนี้บิโซลี่เติมมาสวยซ้ายเปิดหยอดเบาเกินไปครับแม่ไปเข้ามือวรุษครับ แล้วผู้ตัดสินครับคุณพีรสันกระต่ายทองครับก็เป่าจบการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
ฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับเกมอุ่นเครื่องครับ
อยุธยายูไนเต็ดครับเปิดบ้านพ่ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามครับในการ
วันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์ครับ
จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม นักรบอยุธยาบุกไปเยือนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ที่แพทสเตเดียมอย่าลืมติดตามให้กำลังใจครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามา